ผ้าโจมจะเบนผู้บักใหญ่มัดผ้าแดงมัดเนี่ยก็มัดนี่มัดนี่หัวหยิกหยิก
ค่ะ อืม
ผู้ใดที่เข้ามานี่บ่ได้คันเฮาจุดธูปเพิ่นแล้ว จะว่าปูเพิ่นส่งหันเพิ่นเลยว่า ผี ผีเฝ้าเจ้าตัว เจ้าอยู่น้ำผีเพิ่นวางสิ
อีแม่นี่อยู่น้ำผี เพิ่นเห็นบ่ล่ะผู้เว้าน่ะ
เพิ่นก็เห็นเพิ่นเห็นผียังวะ
เห็นแบบใด
เพิ่นเห็นเป็นปูเหรอเพิ่นเห็นอยู่หัน
อ๋อเป็นแบบว่า
รักษาเจ้าเพิ่นวางสิ
อ๋อดูแลรักษาแม่อยู่นี่เพราะว่าผัวนี่ไปเฮ็ดงาน
เออ แม่น บ่อยู่
ถามว่าที่ว่าไอ้เพิ่นนั่นเห็นตัวเลขตัวหยังยามเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นสิมาไอ้บอกเขาเลยแม่นบ่น้องนี่
แม่น ก็บอกจังซี่ล่ะ
เว้าสู่ฟังเลยบ่
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เฮาอยู่ผู้เดียวโดดโดดเลยนี่
อยู่ทงหน้านี่
อยู่ทงหน้านี่บ่มีผู้ใด
อยู่ภูมินี่บ่แม่
สิมีแต่หมองทางโค้งเห็นบ่ ทางโค้งเข้ามาสิมีเฮือนหลังหนึงอยู่หั่น
ค่ะ
ทางแว่เข้ามาหาเฮานี่
ค่ะ
สิมีเฮือนหลังหนึงผู้นั่นไอนี่ข่อยมีแห้งยาวๆผู้ชายเสียงผู้ชายไอ
อืม ก็คือคน
พ่อใหญ่แดงเราตายไปแล้ว
รู้จักกันเนาะ
แม่นเราก็เลยแบ่งดินให้หมองหันซื้อน้ำเพิ่น3,000เพิ่นเลยตน
ค่ะ
ก็เลยไปปลูกเฮือนหน่อยอยู่หันน้ำเพิ่น
อืม ค่ะ
เฮาทุกข์อีดีได้ตะกี้นี่
แม่อยู่นี่ได้จักปีแล้วค่ะ
อยู่นี่บ่มันสิ30แล้วบ่
อ๋ออยู่นี่บ่
30 ปี อยู่นี่น้องเบ้นก็
ภูมิดีภูมิดีบ่แม่
ว่าดีก็ดีเด้อพี่น้องบ่ได้เป็นอีหยังรักษาเขาดีปูอยู่นี่ดีคัก
มันเป็นยังไง อืม
เฮาฝันเห็นฮอดเพิ่น
ค่ะ
ผ้าโจมจะเบนผู้บักใหญ่มัดผ้าแดงมัดเนี่ยก็มัดนี่มัดนี่หัวหยิกหยิก
ค่ะ อืม
ผู้ใดที่เข้ามานี่บ่ได้คันเฮาจุดธูปเพิ่นแล้ว แต่ว่าปูเพิ่นส่งหันเพิ่นเลยว่า ผีเฝ้าเจ้าตัว เจ้าอยู่น้ำผีเพิ่นวางสิ
อีแม่นี่อยู่น้ำผี เพิ่นเห็นบ่ล่ะผู้เว้าน่ะ
เพิ่นก็เห็นเพิ่นเห็นผียังวะ
เห็นแบบใด
เพิ่นเห็นเป็นปูเหรอเพิ่นเห็นอยู่หัน
อ๋อเป็นแบบว่า
รักษาเจ้าเพิ่นวางสิ
อ๋อดูแลรักษาแม่อยู่นี่เพราะว่าผัวนี่ไปเฮ็ดงาน
เออ แม่น มาอยู่น้ำจักเทือหากมาอยู่ได้จักปีบ่มันได้7 ปีนึงบ่
ค่ะ
7-8 ปีนึงบ่มาอยู่น้ำเฮานี่เมื่อกี้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯพุ่นเด้เพิ่นขับแท็กซี่ ลูกชายก็เลยว่าเฒ่าแล้วไปอยู่น้ำอีแม่ได้ตัวอีแม่
มันนี่ร้านเพราะว่าบอกเลขน่ะมาอยู่น้ำดนปานใดคะแม่
ห่วยก็อยู่แต่ซี่ตลอดแล้วมันโดนเติบไปเด้
มาอยู่น้ำ อยู่น้ำจากปีแล้วน้องแตงโมผู้บอกเลขกันไหมคะ
ห่วยมันจักปีแล้วอ่ะ แม่มันกับ20 ปีล่ะ
ค่ะ แต่ว่า
แม่มันเข้าก็เลี้ยง
ผู้ที่ว่าไอ้ซื่อสัมผัสได้กับสิ่งที่มองบ่เห็นนี่ซื่อกับปูหรือว่าซื่อกับไอ้ผีเด็กน้อยอีหยังนี่คือผู้นี้แม่นบ่
แม่นแม่มันก็เห็นคือกันลูกมันก็เห็น
เอาแม่น้องแตงโมก็เห็น
แม่น คันผีตายห้องมังใดนั่นเข้าเจ้ารถส้นนี่มันไปบ่ได้มังหัน
อ๋อ เพิ่นสิเห็นโอ
มันเห็น เอยู่สามแยกบ้านดงเย็นเนี่ยนะสามแยกบ้านดงเย็นเนี่ย
ค่ะแม่ ค่ะ
รถส้นเป็นบ่อผัวเมียเขาเจ้าสิไปหน้านี่รถซาเล้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
4 โมง รถส้นตายทั้งผัวทั้งเมีย
อืม ค่ะ
มันก็ขี่มอเตอร์ไซค์มันบอตะกี้นี่ไปอันขายเนื้อเนี่ย
อืม
มันไปหันบ่ได้เลย มันเห็น
แสดงว่าเล่านี่เป็นคนที่มี เห็นสื่อเห็นวิญญาณเห็น
มีเส้น แมน
ต่างๆที่เฮามองบ่เห็น
เออเราสิยืนอยู่หนทางเลือดเต็มมันว่านั่นน่ะทั้งผัวทั้งเมีย
แสดงว่าน้องนี่เห็นผีอยู่เรื่อย
น้องแมน
บัดนี้อยากถามว่าที่ว่าไอ้เพิ่นนั่นเห็นตัวเลขตัวหยังย่ามเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นสิมาไอ้บอกเขาเลยแม่นบ่น้องนี่
แมน ก็บอกกันสิล่ะ
เว้าสู่ฟังเลยบ่
อืม
เพิ่นบอก
แบบนี้
ทั้งหมดจักงวดแล้วก็แม่
โอ้ยมันสี่งวดแล้วบ่
สี่งวดติด
แมน
ก็บอกเป็นโตเลยแม่นบ่ค่ะ
อืมบอกเป็นโตของสี่ละ ก็เป็นโตคือเพิ่นว่าโตสี่โตห้า
ค่ะ
51นี่จะมันบ่เป็นโต
อื ม
แต่เด็กน้อยเป็นหยังเขาหูจักว่า51
ค่ะ
เขาก็ว่า51แม่นบ่
อายุยังน้อยๆอยู่แต่ว่าบ่น่าจะรู้เลข
แมน
ค่ะ แม่พา FC ไปเบิ่งโพนใหม่นะคะ อ่ะโพนอยู่หมองนี่บ่แม่
เอออยู่หมองนี่ละ
ค่ะ
เออเออนี่ละเพิ่น
อันนี้คือโพนแมันบ่แม่
แม่นเพิ่นอยู่นี่ละ
อ๋อ
ที่จริงเขาก้นแล้วพ่นอันนี้นะ
ค่ะ
เขาก้นแปลนเบิดแล้วเขาเอาหยังมาปลูกแล้วนี่เพิ่นก่อขึ้นใหม่
ค่ะ
อันบาดนี้อัน <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นอาศัยอยู่นี่
ค่ะ
เฮาก็เลยว่าเฮาบ่อยากให้มันอยู่ใกล้ย่านเพิ่นอันย่านเพิ่นรำคาญเสียงลูกเฮาแม่นบ่
อ๋อ โอ้ค่ะ
เฮาก็ได้ย้ายไปพ่นเอาไว้พุ่นหัวหน้าเฮาพุ่นอยู่หม่องหั่น
พุ่นบ่ จ้ะ
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากมาอยู่นี่ใกล้ๆนี่
อืม
อีนี่ละแม่อีแตงโมนี่ละมันได้เห็นว่าเพิ่นนี่นั่งสูบยาอยู่นี่
ค่ะ
ตอนมันยังน้อยนั่นก็ดี ตอนมันเข้าโรงเรียนสัมปสามนั่น
ค่ะแม่
เห็นเพิ่นสูบยาอยู่นี่
อืม
เออไปว่าเพิ่นไม่อยากอยู่นี่
แสดงว่าเทั้งแม่น้องแตงโมเทั้งน้องแตงโมนี่ก็เห็นเพิ่น
เห็นเบิดเทิงเอื่อยมันล่ะ
บัดนี้แม่แตงโมนี่เคยได้เลขน้ำเพิ่นบ่ค่ะ
เคยอีนี่ก็เคยแม่มันก็เคย
แม่ก็เคยได้
แม่ก็เคยได้
ลูกก็เคยได้
แม่น อยู่นี่เบิด
เวลาเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นสิบอกเป็นโตบ่ค่ะแม่
เพิ่นสิบอกเป็นโต คันว่าหาเงินหาทองบ่ได้นี่
อ๋อ มาบอกเพิ่นบ่
ก็มาบอกมาบอกเพิ่นว่าคันขน้อยหาเงินได้ ตั้งสั่นตั้งสี่นี่ขน้อยสิมาปงมาว่างกะคือโอเคได้
ค่ะ ก็ซ้ำว่ามาบนเพิ่นไว้
แมนบอกเพิ่นขอเพิ่
เทื่อเพิ่นอยากกินหยังก็เอามาให้เพิ่น
นขอเพิ่น ครับ
แม่เพิ่นมักหยังจ้า
เพิ่นแบบว่าเพิ่นอันใดก็ได้ถ้าว่าอันเราให้ใกล้ตัวก็คือโอเค
แล้วแต่เฮาสิหามาให้เพิ่น
แมน คันว่าหัวหมู
ค่ะ
ก็ได้ ส่วนมากก็สิเราให้ใกล้ตัวกับลาบ
ค่ะ
ลาบก็ต้องลาบเลือด
อื
เนี่ย
ม
ลาบเลือด
เอาบัดนี้ FC ถามว่างวดนี้ เพิ่นได้อันงวดที่แล้วเพิ่นบอกหาซีเนาะ
เพิ่นบอกตัวซี่ตัวหาคือเก่า
ตัวซีตัวหาบัดนี้บอก FC แน่แม่งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดแน่จ้า
เพิ่นก็ให้ตัวซี่ตัวหาคือเก่า
ให้ตัวเก้าบ่แม่
แมน
โอ้ให้ตัวซีตัวหาคือเก่า
เพิ่นว่าให้ตัวซี่ตัวหาคือเก่า แม่ถามแล้วเมื่อวานนี่ก็ว่าให้ตัวซี่
แสดง ว่าเลขเก่านี่มาเนาะ
สงสัยเลขเก่าสิมาเด้อ
แต่ว่าแม่บ่ได้ถามย้ำว่ามันสิมาตัวเก่าบ่ได้ถามบ่
บ่ได้ถาม
คือเพิ่นเว้าแล้วก็แล้วไปเลยเห็นบ่
ถามแต่เพิ่นเว้าอัน สิมาคือเก่าล่ะพ่อบ่หนีไปไสดอกพ่อวางสิ
ค่ะ
เฮาก็เลยลองถามมันก็นะ
ค่ะ
อันเลขตัวใดล่ะลูกแม่อยากอัน
อ๋อ
แม่สิอันซื้อของเล่นให้ตัวซี่คือเก่าล่ะแม่
เพิ่นอยากได้ของเล่นอีหยังก็ค่ะแม่
เพิ่นอยากได้ของเล่นอันอหยังแนวตักทรายตักหยังจังซี่นะ
โอ้ของเล่นจะคืออัน
ที่แรกเพิ่นอยากได้จักรยาน
แนวขายของเด็กน้อยน่ะเนาะ จ้ะแม่
แม่ก็เลยว่าสิซื้อให้ไปถามไม่เด้อลูก เพื่อนอยากได้อันของเล่น
คำว่าเพื่อนนี่พี่น้องหมายถึงผีที่อยู่ในนี้แม่นบ่จ้ะแม่
แมน
ค่ะเพิ่นอยากได้ของเล่น
อยากได้ของเล่นกับอยากกินเหล้า
จ้ะ ค่ะ ว่าจะได้ก็อยากกินเหล้าบ่
อยากกินเหล้า
โอ้ งวดนี้สิได้กินอยู่ดอกเนาะ
เนาะได้กิน
เพราะว่ามาบอกแล้วเนาะ
คันแม่นแล้วก็ได้กินเพิ่นบอกแล้วเนี่ย
อันนี้คือหยังแม่อยู่ในนี่
อันนี้ ใบไม้ตัวก็สิมาย่ำให้ตัวนี่นะ
เห็นเลขอยู่ในใบไม้ใบไม้นี่หล่นลงมามันบ่จ้าพี่น้องอ่ะย้ำตัวเลขให้
แมน
FC เบิ่งอีกรอบนึงเนาะแม่เนาะ ปาดเลขหยังแม่แม่เห็นเป็นเลขหยังจ้า
45
45น้องแตงโม คุยกับผีแล้วแล้วเพิ่นก็บอกตัวเลขว่า
45คือกัน
ตัวสี่ตัวห้า
ตัวสี่ตัวห้าคือกัน
บอกตัวนี้เลยบ่จ้า
แมน
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะใครเห็นก็
บอกตัวนี้
ให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพร้อม
แต่เฮาก็เชื่อ
จ้าแม่
เพราะว่าเฮาอยู่นี่30 ปีแล้ว
เชื่อเนาะแม่เนาะ
เชื่อ ลูกเฮาเว้าเฮาก็เชื่อโลด
เพิ่นเห็น
แต่เฮาก็ตะกี้เฮาบ่สนใจซื่อๆแต่คันเฮา
จ้าแม่ อ๋อ
สนใจเฮามาสนใจตอน51
ค่ะ
51มันสิเว้าว่า 51
สนใจตอนเฮาอายุหลายแล้วเนาะ
เฮาเลยว่า เลขอีหยังมันคือสิออกแต่ตัวเก่าแท้
ค่ะ
เฮาเลยว่า
อืม
ที่แรกเขาซื้อแล้วมันบ่ออกบัดนี้เฮาบ่ซื้อแม่นบ่
ค่ะ
มันละมาออกบัดนี้โอ้
ค่ะ
ยเลขอีโมออกอีกคือเก่าแม่ว่าซั่นแม่ใหญ่มันเลยได้
ค่ะ
เฮาผัดบ่ได้เฮาเสีย
บั
2,000
ดนี้งวดนี้เชื่อบ่
งวดนี้เสื้อเพราะว่าเฮาได้
ค่ะ
4 4 5งวดเมื่อกี้นี่
งวดที่แล้วแม่กระถึก
ถูก
ค่ะ อ่ะย้ำตัวเลขให้
งวด
FC บัดนี้งวดนี้เด้อพี่น้องฟังชัดๆจากปากของคุณแม่ลำไพ
ลำไพ
นะคะเป็นคุณยายของน้องแตงโมซึ่งสามารถสื่อสัมผัสกับผีโพนผีเจ้าที่อยู่นี่ละพี่น้อง
แตงโม
อยู่นี่ที่มีทั้งเป็นปูทั้งเป็นเล็กน้อยบ่แม่
แมน
นะคะแต่ว่าสำหรับของน้องแตงโมนี่เพิ่นก็สิเห็นหมดทุกผีละผีผู้เฒ่าผีเล็กน้อย
แมนเพื่อว่าเป็นเพื่อน เพื่อว่าเป็นเพื่อน
ค่ะแต่ว่าผู้มาบอกนี่น่าจะเป็น
เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อย อ่ะสรุปแล้วเป็นผีเด็กมาบอก
แต่เฮาฝันเห็นก็เป็นเด็กน้อยแต่หนาแก่
ย้ำตัวเลขแม่
5445